เหตุการณ์แบบนี้กับตัวเองอ่ะเกิดเผลอไปแบบจิ้มตาบอดขึ้นมาทำไง
ไอ้คนแบบนี้มันคือภัยสังคม
จริงค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นโดนระดมแบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องแต่มันก็ต้องเป็นการป้องกันตัวของเราที่เป็นชาวบ้านซึ่งตำรวจแกกว่าจะมาเนี่ย
ครับ เออ
มันช่วยเราไม่ทันในห้วงวินาทีแรกอยู่แล้ว
แล้วพอตำรวจมาเอาตัวไปถามใจมาโดนแค่ข้อหาแบบเนี้ยสร้างความเดือดร้อนรำคาญพอสั่งแล้วปรับ
กระจอก
มันต้องโดน
กระจอกงอกง่อย
มาแค่เนี้ย
ถึงขั้นล่วงละเมิดเลยนะ
ใช่ไหม
มันจะรุนแรงต่างกันสำหรับการรับโทษ
แจ้งข้อหาจิ๊บจอยมาก
อยากให้คุณพ่อเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่า
ครับ
ล่วงละเมิดเพศโทษหนักนะ
ได้
ใช่ แล้วเด็กก็มีอายุแตกต่างกันด้วยนะ
ใช
แต่ละอายุเนี่ยก็โทษไม่เท่ากันด้วยนะครับคุณผู้ชมแต่เรื่องของความหื่นเนี่ยยังไม่จบนะอันนี้เกิดในที่สาธารณะดูอีกจุดหนึ่งเกิดหน้าบ้านเลยฮะ
่ ค่ะ
ในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีนะครับคุณผู้ชมลูกสาวเนี่ยอายุแค่10 ขวบเท่านั้นเองยังเด็กอยู่เลยกระโดดเล่นกระโดดเชือกอยู่หน้าบ้านปรากฏเจอหนุ่มต่างชาติเดินผ่านมาคุณแม่เนี่ยมองจากกล้องวงจรปิดนะฮะคิดว่ามันอาจจะมาซื้อของก็ได้ไม่ได้เอะใจอะไรแต่ดูไปดูมาลูกสาวกรี๊ดลั่นเลยครับเพราะมันเข้ามาจับล็อกตัวแล้วก็เอาเท้าเนี่ยยึดเท้าลูกสาวไว้พยายามจะลวนลามพอคุณแม่ตะโกนไล่มันทำหน้าตีมึนแกล้งเดินหนีไปหน้าตาเฉยครับ
กาศประเทศไทยทำให้ป้าบางออนตายใต้ต้นตะขบฮะ
แล้วยิ่งช่วงนี้อากาศร้อนแบบแล้วปีนี้เขาบอกว่ามันจะร้อนมากด้วยนะ
มาก มันจะเดือดมากแล้วนะ
ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะคุณผู้ชมเมาแล้วขับปรับหลายหมื่นแต่ถ้าเมาแล้วหื่น
ใช่
ปรับเท่าไหร่ดีคะ
โอ้
คุกเลยครับไม่ได้ไปปรับแล้ว
ครั้งนี้ยังไม่ทันถึงคุกระหว่างรอตำรวจมาเมาแล้วขับปรับเป็นหมื่นแต่เมาแล้วหื่นกินขนมตุ๊บตับรอตำรวจไปก่อนค่ะ
กลัวว่ามันย่ามใจถ้าไม่โดนตำรวจลากเข้าตารางเนี่ยเดี๋ยวมันก็วนเวียนไปก่อเหตุกับลูกสาวบ้านอื่นอีกแล้วครั้งนี้
ฮะ ผมว่าต้องจับได้นะรูปพรรณสันฐานชัดมากขนาดเนี้ย
ชัดขนาดนี้
เฮ้ยน่ากลัว
หน้าบ้านเลย
แล้วเป็นต่างชาติด้วยเหรอน่ากลัวมาก
มันน่าจะหาง่ายกว่าคนไทยเยอะเลยนะเป็นอย่างนั้น
ครับ
ๆใช่ฮะพักครู่เดียวช่วงหน้าน้องหญิงท่านพี่คู่นี้เนี่ยเป็นผู้ล่าตอนนี้ถูกล่าเป็นผู้ล่าที่คือแบบเก็บเกี่ยวลูกศิษย์ลูกหาผู้ศรัทธาได้มากมาย
ทำไมล่ะคะ
เออ
วันนี้กลับกลายเป็นว่ามีคนตามฆ่าคุกคามตลอดเวลา
โอ้โห น้องหญิง
ก็อยากจะให้ทุกคนที่ได้ยินข่าวสารให้ความยุติธรรมกับเราบ้างเรายังไม่ได้พูดอะไรเลยเรา ยังไม่ได้พูดในสิ่งที่เป็นความจริงแต่หลักฐานก็
ไอวี่รสผลไม้รวม มูดดีๆที่หอมกลิ่นผลไม้เต็มๆลองเลยไอวี่ปวดหัวมีไข้ ต้องไทเลนอล8 ชั่วโมง ปวดหลัง ก็ไทเลนอล8 ชั่วโมง ปวดประจำเดือน เลือกไทเลนอล8 ชั่วโมง เพราะมีตัวยาพาราเซตามอล 650 มิลลิกรัม ประกอบด้วยเม็ดยาแบบ 2 ชั้น ตัวยาชั้นแรกจะแตกตัว จากนั้นตัวยาส่วนที่เหลือจะค่อยๆ แตกตัว ช่วยบรรเทาอาการปวดนาน 8 ชั่วโมง เรื่องอาการปวดวางใจไทเลนอล อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
งานแฟร์เพื่อการแต่งบ้าน Furniture Fair at Impact 15-23 มีนาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี Furniture Fair งานเดียวที่ไม่ทำให้คุณผิดหวัง
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดีถ้าร่างกายสบายกายถ้าแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
จำไว้ให้ดี แป้งโยคีในรัศมีวงกลม
ทุกพลังช่วยเหลือกันทุกอย่างเป็นไปได้ GSD เครื่องดื่มผสมสารสกัดโสมเกาหลี สูตรเพิ่มทอรีนขวดใหญ่คุ้มค่า
คุณมิกทองระยะจากมิกควิกค่ะ
มิกทองระยะคว้ารางวัลดารานำชายที่ขายโปรโมชั่นเดิมทุกปียอดเยี่ยมในปีนี้ไปครอง
ผ่อนได้0%นาน10 เดือนถึง 30 เมษายนนี้
ทุกพลังช่วยเหลือกันทุกอย่างเป็นไปได้ GSD เครื่องดื่มผสมสารสกัดโสมเกาหลี สูตรเพิ่มทอรีนขวดใหญ่คุ้มค่า
ไปเที่ยวกันครับ
อ่านะแป๊บนึงนะ
สบู่สมุนไพรโอเคเฮอร์เบิลช่วยบำรุงผิวสวย ฟองเยอะ เนื้อฟองนุ่มฟู ให้คุณอาบน้ำได้อย่างเพลิดเพลินไปอีกนานเลย
นานจัง
สบู่โอเคเฮอร์เบิลอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวย
ซื้อดัชมิลวันนี้ สแกนบนกล่องได้ทุกสินค้า มีสิทธิ์ได้ถึง 3 ต่อ ต่อที่ 1 เปลี่ยน point เป็นส่วนลด ต่อที่ 2 ใช้ point แลกของรางวัล ต่อที่ 3 ใช้ point ลุ้นของรางวัลใหญ่ ทุกสินค้าของดัชมิลสะสมได้ สแกนเลย ถึง 31 พฤษภาคม 2568
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ shine ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ Sunsilk Diamond Shine ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่า 5 เท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร Sunsilk Diamond Shine
รอยยิ้มที่จริงใจของคนไทย ส่งต่อความประทับใจจากรุ่นสู่รุ่น เช่นเดียวกับกาแฟเขาช่อง ที่ใส่ใจคัดสรรวัตถุดิบรังสรรค์เป็นกาแฟที่หอมกลมกล่อมในทุกมิติ เพราะความจริงใจคือการให้แต่สิ่งที่ดี เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
แพงจัง ยาสีฟันที่ช่วยลดเสียวฟันอะใช้แป๊บๆก็หมด
ใช้
ใช้นิดเดียวปากสะอาด
ถึงเวลาหน้าติดมงด้วยเมคอัพแตงโมจุฬาเฮิร์บ ตบเดียวมงลงหน้า จุ๊บเดียวมงลงปาก สวยจบ แค่ตบจุ๊บ พัฟและลิปแตงโมจากจุฬาเฮิร์บ
นมเปรี้ยวไอวี่อร่อย ยิ่งดูด mood ยิ่งดี นมเปรี้ยวไอวี่ลองเลยไอวี่
ช่วยยับยั้งเชื้อไวรัส 99.99% Hello Higher
ฉันอยู่นี่
25 องศา
เราเป็น 25 องศา
Higher ชีวิตดีที่มีกัน Higher UV Cool Voice Series
กล้วยค่ะ
ใครอดใจไม่ไหว แอบกินโอริโอไปเนี่ย ต้องกินแบบนี้สิถึงจะถูก
บิดชิมครีม จุ่มนม
ขอสักว่าเธอซ่า
รับพรไปซีด
เสื้อสีสดเด่นเทวดาเห็นก่อนต้องเผาซุปเปอร์คัลเลอร์พลัง Color Guard ล็อกสีสดไม่ซีดจาง พลังซักตัวแม่เผาซุปเปอร์คัลเลอร์
สนับสนุนโดย สายไฟฟ้าฟูลเลอร์ CP Extra ผู้ดำเนินธุรกิจแมคโครโลตัสศูนย์รวมอาหารและสินค้าคุณภาพ แรงเจอร์ แรงใจของผู้ใช้แรงนาน สูตรใหม่ผสมแอลอาร์จินีน 10 บาท อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเนตยืนยันว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับ1 10 ปีซ้อน
งานเข้าท่านพี่กับน้องหญิงแล้วนะครับคุณผู้ชมหลังจากเจอกระแสดราม่าโดนออกมาแฉเรื่องนั้นเรื่องนี้สารพัดไม่หยุดเลยล่าสุดนั้นเนี่ยจากตอนแรกตัวเองเนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหาเพียบเลยตอนนี้เหมือนจะกลายเป็นว่าตัวเองกำลังถูกล่าอยู่ฮะ
เพราะจะถ่ายละครต่อได้เหรอเนี่ย
น่าจะไม่ได้แล้วเพราะว่าเดือดร้อนหนักถึงขั้นที่ว่าโดนขู่จะอุ้มไปฆ่าแล้วก็เลยต้องหอบลูกศิษย์ลูกหาไปร้องเรียนที่กระทรวงยุติธรรมเพื่อต้องการที่จะให้ตัวเองเนี่ยได้รับความปลอดภัยเดี๋ยวมีรายละเอียดให้ได้ติดตามกันนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าจะพาไปดูเรื่องของอุบัติเหตุสุดสลดใจที่เกิดขึ้นก่อนครั้งนี้เป็นพี่ชายวัย 14 ปีเท่านั้นเองขี่รถมอเตอร์ไซค์จะไปรับน้องนะครับปรากฏว่าถูกรถเทรลเลอร์เนี่ยเฉี่ยวชนทับร่างน้องเสียชีวิตคาที่แล้วทันทีที่พ่อแม่มาเห็นร่างของลูกตัวเองร้องไห้แทบขาดใจเลยครับ